คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง FM 89.5 MHz วันนี้อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็เสียงอาจจะแหบแห้งนิดนึง ไม่รู้เป็นอะไร สงสัยอากาศเปลี่ยนเสียงก็เลยเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวของ Digital Lifestyle หลากหลายที่รออัปเดตกันเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยเป็นการนำข่าวสารต่างๆเหล่านี้มาจากเว็บไซต์ techhub.in.th เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะติดตามแบบเร็วกว่านี้ ไม่ต้องฟังเสียงพี่มิงก็ได้คือแค่อ่านเฉยๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปติดตามทางช่องทางของเว็บไซต์ Social Media Tech Hub นะฮะหรือจะเป็น TikTok เป็น Facebook ได้หมดเลยนะครับ ลองไปอ่านกันดูได้นะครับเอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นกับเรื่องของกิจกรรมดีๆ นิดนึงนะฮะเป็นการประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของงานคอมมาที่จะเกิดขึ้นวันที่ 28 พฤศจิกายนถึงวันที่ 1 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ที่ไบเทคบางนาก็ในงานตอนนี้เรามีการเปิดรับสมัครหรือการประกวดให้คนส่งผลงานในเรื่องของการออกแบบ Keycap ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Thailand Soft Power นะครับยังไงก็ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ commartthailand.com นะครับ มาที่ข่าวแรกกันดีกว่านะครับ เป็นเรื่องของ Google One นะครับ กับเรื่องของงบน้อยก็ใช้ได้ Google One ปรับราคาเก็บข้อมูลได้ 30 กิกะไบต์แต่ห้ามแชร์ มาลุ้นกันว่าไทยจะมีสิทธิ์ไหมสำหรับ Google One นะครับ ออกแพ็กเกจราคาเบาๆ ที่เรียกว่า Lite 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 นะฮะ เริ่มเปิดตัวในอินเดียก่อนเป็นประเทศแรก มาพร้อมพื้นที่เก็บข้อมูล 30 กิกะไบต์และก็จ่ายรายเดือนต่ำกว่า 1 ดอลลาร์ การสมัคร Google Drive เนี่ยจะให้สิทธิประโยชน์เพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลที่สามารถใช้ได้กับ อะไรใช้ได้ทั่วทั้งบัญชีกับบริการต่างๆ เช่น Gmail Google Photo Google Drive ทุกคนพื้นฐาน คือพูดง่ายๆว่าเป็นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยปกติก็จะมีพื้นที่ให้อยู่ประมาณ 15 กิกะไบต์อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าพื้นที่จัดเก็บไม่พอ Google ก็เปิดแพ็กเกจรายเดือนสามารถเลือกพื้นที่จัดเก็บเพิ่มเติมได้ที่ 100 กิกะไบต์ 200 กิกะไบต์หรือจะเป็น 2 เทราไบต์นะครับ The Indian Express นะครับเผยว่าผู้ใช้บางรายเห็น Google One Lite ให้ทดลองใช้ฟรีสำหรับบางบัญชี ถ้าถูกใจค่อยต่อสมาชิกแพ็กเกจ Lite เหมาะสำหรับคนงบน้อยครับ โดยเฉพาะการเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลในบัญชี 2 เท่าจาก 15 กิกเป็น 30 กิกนะพื้นที่เก็บข้อมูลนี้ไม่สามารถแชร์กับผู้อื่นหรือคนอื่นได้นะครับ ราคาแพ็กเกจนี้อยู่ที่ 59 รูปีหรือประมาณ 24 บาทต่อเดือน โอ้โห ถูกจริงถูกจัง ส่วนใครที่อยากแชร์พื้นที่เก็บข้อมูลให้ผู้ใช้รายอื่นสูงสุด 5 ราย ก็สามารถเลือกแพ็กเกจอื่นๆได้เหมือนเดิมนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้รายใหม่ หรือคนงบน้อยที่อยากจะทดลองใช้งานก่อนเลือกที่จะจ่ายราคาเต็ม เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ใช้งานนะครับ มาที่ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของพวกมัลแวร์กันดีกว่านะครับ เขาบอกว่า Android โดนอีกเจอแอปปลอมซ่อนมัลแวร์ขโมยข้อมูลเงินดิจิตอล มาใหม่นะครับกับมัลแวร์ตัวใหม่บน Android ชื่อว่า Spy Agent มุ่งโจมตีผู้ใช้ Android หลอกให้ดาวน์โหลดแอปปลอมที่มีไวรัสซ่อนอยู่ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ Spy Agent จะขโมยข้อมูลสำคัญไม่ว่าจะเป็นข้อความรายชื่อรูปภาพจากโทรศัพท์ สิ่งที่ทำให้ Spy Agent น่ากลัวก็คือมันสามารถสแกนรูปภาพเพื่อหารหัสผ่านของกระเป๋าเงินคริปโตได้ และต้องยอมรับนะครับว่ามัลแวร์ตัวนี้ฉลาดมาก สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับ แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจของผู้ใช้ด้วยการทำหน้าต่างปลอมที่หลอกให้ผู้ใช้ตายใจ Spy Agent นะครับค้นพบครั้งแรกในประเทศเกาหลี แต่ตอนนี้ก็มีการแพร่กระจายไปยังที่อื่นๆ และตอนนี้แฮกเกอร์ก็ยังพยายามปรับปรุงเวอร์ชันมัลแวร์ตัวเองอย่างต่อเนื่อง และเชื่อนะครับว่าจะมีเวอร์ชันที่ใช้โจมตี iOS ออกมาในอีกไม่นานนี้อย่างแน่นอน Spy Agent นะครับมักจะหลอกให้เรากดลิงก์โดยจะส่งมาจากคนที่เรารู้หรืออาจจะรู้จัก ซึ่งอาจจะเป็นไฟล์ปลอม หรือโปรไฟล์ปลอม แล้วก็ทำให้เรามีแนวโน้มในการกดคลิกมากขึ้น วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือแบบไม่ต้องเสียเงินก็คือให้ระวังตัวเองเป็นหลักแหละครับ โดยห้ามกดลิงก์ที่ไม่แน่ใจ ที่สำคัญก็คืออย่าโหลดแอปพวกแอป APK ที่ไม่ได้มาจาก Play Store คือไปโหลดแอปข้างนอกแล้วก็มา เลือกว่าฉันจะติดตั้งแอปแบบนี้ เพราะว่าตรงนี้มันมีโอกาสที่จะติดตัวมัลแวร์สูงมากๆนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังการติดตั้งการคลิกลิงก์การแตะลิงก์ทุกๆอันคิดให้ดีก่อนเสมอนะครับ มาที่เรื่องของ Bluetooth 6.0 นะครับ มีการเผยสเปคใหม่เชื่อมต่อ Bluetooth 6.0 แม่นยำระดับเซนติเมตร ขั้นถัดไปนะครับ นอกจาก Wi-Fi แล้วก็จะมี Bluetooth ที่หลายคนนิยมใช้กับอุปกรณ์ไร้สาย และในขั้นถัดไปอย่าง Bluetooth 6.0 เผยมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย และก็มีความแม่นยำมากขึ้น แม่นยำเขาเรียกว่าแม่นยำระดับเซนติเมตรเลยก็ว่าได้ เผยนะครับว่า Bluetooth 6.0 ที่จะเป็นรุ่นถัดไปจะมาพร้อมกับคุณลักษณะใหม่อย่าง Channel Sounding นะสามารถระบุระยะทางระหว่างอุปกรณ์ 2 ตัว โดยระบุได้อย่างแม่นยำระดับเซนติเมตรกันเลย ซึ่งตรงนี้นะครับจะช่วยให้จับคู่อุปกรณ์ หรือช่วยติดตามตำแหน่งได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น เช่น ใช้ร่วมกับ Find My ของ Apple นั่นเอง ถัดมาคือระบบความปลอดภัยในการเชื่อมต่อที่รอบนี้นะครับออกแบบให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เผยนะครับสามารถป้องกันการโจมตีแบบ Man in the Middle หรือ MITM หรือป้องกันการดักฟังไม่ก็สอดแนมผู้ใช้จากระยะไกลได้นั่นเอง สำหรับ Bluetooth 6.0 นะครับยังต้องใช้เวลาในการพัฒนาอีกสักพักใหญ่ๆ ถึงจะเปิดให้ใช้งานได้ทุกคน และก็รองรับในหลายๆอุปกรณ์ ส่วนปัจจุบันนะครับอยู่ระหว่าง Bluetooth 5.3 ก็ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายที่จะต้องไปเจอเวอร์ชัน5.4 ก่อนจะไปเจอเวอร์ชัน6.0 ในอนาคตอันอาจจะใกล้ๆนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเนี่ยการเชื่อมต่อแบบไร้สายก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญหลักๆ หรือเป็นหัวใจสำคัญหลักๆ ในการใช้งานชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการใช้มือถือการใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งหลายๆคนก็คุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีเดี๋ยวนี้ พี่มิงเชื่อว่า หลักๆเลยเอาง่ายๆ แค่เปิดเพลงลำโพงบลูทูธเนี่ยก็ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของชีวิตเราแล้ว หลายคนก็ไปเลือกสรรลำโพงบลูทูธที่มันแบบโอ้โหเสียงเนียบๆดีๆ แล้วก็มาเปิดกับมือถือของเรา แค่นี้เราก็ฟังเพลงสบายๆ แล้วอย่างพี่มิงเองเนี่ยจะเปิดก่อนนอนทุกคืน แล้วก็ sync กับมือถือแล้วก็เปิดเพลงบรรเลงฟัง แล้วก็ตั้งโปรแกรมเอาไว้กับแอปที่ใช้ในการตั้งเวลา ตรงนี้ก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขก่อนนอนเสมอแล้วครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
ฟังเพลงกันไปล็อตใหญ่นะครับ แล้วก็กลับมาฟังข่าวกับพี่มิ้งกันต่อ เบรกที่แล้วนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของการลดราคาของ Google นะฮะ Google ที่เขาลดราคา service ตัว Google One ให้ถูกลง อันนี้ข่าวสวนทางกันครับ <laughs> แพงขึ้น เพราะว่าปรับราคาอีกรายนะครับ Canvas ขึ้นค่าบริการรายปี แลกฟีเจอร์ตัวช่วย AI Canvas นะครับ หรือเป็นตัวสร้างพวก Presentation หรือสร้างไฟล์งานที่มี template ให้เลือกมากมายเขาบอกว่างานนี้ Canvas เอาด้วยครับ ขึ้นราคาสมาชิก เพราะเอาฟีเจอร์ AI เข้ามาเป็นตัวช่วยในการทำงาน ราคาของสมาชิก Canvas บางส่วนจะพุ่งสูงขึ้นในปีหน้า หลังจากที่เปิดตัวฟีเจอร์ Generative AI ทำให้ลูกค้าทั่วโลกของ Canvas Team จะต้องจ่ายเงินเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 300% เพื่อแลกกับเทคโนโลยีใหม่ ผู้ใช้ในสหรัฐบางรายเห็นว่าราคาแพ็กเกจแบบรายปีสำหรับผู้ใช้สูงสุด 5 คน ปรับจากเดิมเนี่ยเป็น 500 ดอลลาร์ หรือประมาณ 16,800 บาท ซึ่งแต่เดิมเนี่ยจ่ายแค่ 120 ดอลลาร์ต่อปีเท่านั้น Canva กล่าวว่าการปรับขึ้นนี้สมเหตุสมผล เพราะว่ามีเครื่องมือของ Generative AI ซึ่งจะทำให้แพลตฟอร์มเนี่ย support ผู้ใช้งานได้มากขึ้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ Canva ได้ปล่อยฟีเจอร์ AI ออกมามากมาย เช่น ตัวสร้างข้อความเป็นรูปภาพ แล้วก็เครื่องมือขยายพื้นหลัง การเพิ่มฟีเจอร์เหล่านี้นะครับจะทำให้การออกแบบเป็นมืออาชีพและครอบคลุมมากขึ้น ตอนนี้ก็อัปเดตกันแบบถ้าใช้คนเดียวไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเป็น Canva Pro ใช้ได้ 1 คนราคา 1,850 บาทต่อปี Canva Team นะครับใช้ได้อย่างน้อย 3 คนราคาอยู่ที่ 5,400 บาทต่อปี ส่วนใครสนใจก็ลองไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของ canvas.com/th_ts/pricing ก็ได้นะครับ เสียงของผู้ใช้งานคิดว่าการปรับราคาครั้งนี้ถือว่าสูงมาก ต้องใช้คำว่ามากจริงๆ และประกาศว่าจะยกเลิกการสมัครสมาชิก แล้วก็เปลี่ยนไปใช้แอปพลิเคชันของ Adobe แทน งานนี้ก็วัดใจกันดูว่าจะเป็นยังไงวัดปะล่ะ <laughs> มาที่ข่าวนี้ครับ ยังคงเป็นเรื่องของ AI ที่บอกว่าถึงจุดเปลี่ยนตลาดฮาร์ดแวร์ AI เจอฟองสบู่ หุ้น NVIDIA ร่วงนะฮะ0 2.79 แสนล้าน เป็นฟองสบู่ AI หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เขาบอกว่าในตลาดฮาร์ดแวร์ AI ขั้นสูงนะครับ ผู้นำของวงการนี้ย่อมไม่พ้น NVIDIA ที่นับวันจะมีแต่ทุบสถิติรายได้อยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่นานมานี้นะครับ บริษัทกลับเสียมูลค่าการตลาดไปถึง 279,000 ล้านดอลลาร์ภายในวันเดียว นับเป็นการเสียมูลค่าสูญเสียมูลค่าที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัททั้งหลายในสหรัฐเลยนะครับ เผยว่าหุ้น NVIDIA เนี่ยร่วงลงมามากกว่า 9% เมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา สืบเนื่องจากเศรษฐกิจของสหรัฐเกิดการชะลอตัวอย่างหนัก แล้วก็นักลงทุนเริ่มมองว่า AI ไม่สามารถตอบสนองความต้องการการเติบโตเพิ่มเติมได้อีก มันก็คงจะคล้ายๆกับเป็นฟองสบู่ที่ส่งผลให้บริษัทสูญเสียมูลค่าการตลาดไป 2.79 แสนล้านดอลลาร์ ทำลายสถิติบริษัทเจ้าของ Facebook อย่าง Meta ที่เคยสูญเสียมูลค่าการตลาดไป 2.32 แสนล้านดอลลาร์ภายในวันเดียวเช่นกันนะครับ ด้านบลูมเบิร์กนะครับรายงานว่า NVIDIA ได้รับหมายเรียกจากกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐมาสอบสวนเรื่องการผูกขาดตลาดชิปประมวลผลจนทำให้หุ้นร่วงลงไปอีก 2.4% ทว่าทาง NVIDIA เผยไม่ได้รับหมายเรียกดังกล่าวนะครับ การเติบโตของ Generative AI เนี่ยได้สร้างความปั่นป่วนให้กับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในลักษณะที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน เหมือนสมัยตอนที่โลกมี World Wide Web เป็นครั้งแรก มีหลายบริษัทต่างทุ่มงบมหาศาลนะครับเพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง และเข้าสู่ตลาด AI นี้ให้ได้ ขณะเดียวกันนะครับ NVIDIA ได้กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดเป็นอันดับ 3 ของโลก ทว่ามองฝั่งผู้บริโภคส่วนใหญ่กลับมองในแง่ลบ ทั้งเรื่องการถูกแทนที่หรือมองเป็นภัยคุกคามไปเลย อีกส่วนก็คือไม่สนใจจนทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มมองว่ามันไม่ส่งผลตอบแทนที่เคยคิดเอาไว้ ซึ่งมีรายงานน่าสนใจในเดือนกรกฎาคมนะครับ เผยว่าพบบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่จำเป็นต้อง สร้างรายได้ถึง 6 แสนล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อให้คุ้มกับงบลงทุนด้านฮาร์ดแวร์ AI และยังไม่รวมถึงความยั่งยืนในอนาคตอันใกล้ที่ต้องหาพลังงานมหาศาลมาช่วยให้ AI ประมวลผลได้นั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
เกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับเพจเจอร์ระเบิดพร้อมกันคาดนะครับเขาบอกคาดโดนรีโมทจากระยะไกล อันนี้เป็นข่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมานะครับเพจเจอร์เข้าใจฮะหลายคนเกิดมาทันนะอย่างพี่มิงนี่ทันนะเพจเจอร์ก็คือเครื่องที่ใช้ในการรับส่งข้อความสมัยก่อนนี้ทุกคนต้องติดไว้ตรงข้างๆเอวกับเข็มขัดของเราเวลามีข้อความมาก็จะอ่านหรือให้โทรกลับเราก็ต้องโทรไปหาเบอร์ที่ปลายทางหรือมีข้อความเวลาเราอยากจะส่งเราก็ต้องโทรเข้า call center และให้ call center พิมพ์ข้อความที่เราอยากจะส่งถึงปลายทางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมานะครับเพจเจอร์ได้เกิดระเบิดขึ้นต่อเนื่องนาน 1 ชั่วโมงในตอนใต้ของเลบานอนที่ผู้คนส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม ฮิบอลเลาะนะฮิบบอลเลาะ ได้มีวิดีโอวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ได้ทันขณะที่ประชาชนกำลังซื้อของในร้านขายของอุปกรณ์พกพาขนาดเล็กหรือเพจเจอร์ที่วางอยู่ข้างๆแคชเชียร์ก็เกิดระเบิดขึ้นนะครับกระทรวงสาธารณสุขของเลบานอนระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตนะมีคนตายไปถึง 9 รายและมีผู้บาดเจ็บเนี่ยประมาณ 2,800 รายล่าสุดนะครับนิวยอร์กไทม์รายงานว่าอิสราเอลได้ซ่อนวัตถุระเบิดไว้ในเครื่องรับส่งวิทยุ Go Apollo ที่ผลิตในไต้หวันก่อนที่จะนำเข้ามายังเลบานอนโดยวัตถุ ระเบิดดังกล่าวนะครับถูกฝังไว้ข้างๆแบตเตอรี่พร้อมสวิตช์ที่สามารถสั่งให้จุดระเบิดได้จากระยะไกล หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมประเทศเลบานอนยังคงใช้เพจเจอร์อยู่ส่วนหนึ่งเพราะว่าความขัดแย้งระหว่างฮิบบัลเลาะกับอิสราเอลที่ต้องคำนึงเรื่องของการติดต่อสื่อสารติดตามตำแหน่งการดักฟังหลายคนในประเทศจึงกลับมาใช้เพจเจอร์อีกครั้งในขณะที่รัฐบาลอิสราเอลได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวโดยบอกว่าเป็นข้อมูลเท็จและไม่ได้แสดงความคิดเห็นโดยตรงจากการระเบิดในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะกลับมาใช้เทคโนโลยีรุ่นเก่าแล้วนะครับแต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ อ่ะตอนนี้ เรากลัวพวกอะไรนะ call center ปลอมมาหลอกเราใช่ไหมก็เดี๋ยวนี้เขาจะมีบริการหนึ่งที่ชื่อว่า Who Call ที่เป็นแอปในการติดตั้งแล้วมันก็จะคอยบอกว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ใครเบอร์นู่นนี่นั่นที่เขามีการเก็บ database เอาไว้ล่าสุดนะครับมีข่าวว่าให้ใช้ฟรี Who Call เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่รู้ทันกลโกงด้วย Scam Alert ได้ใช้ฟรีนะครับ Who Call ร่วมกับภาครัฐและเอกชนเปิดตัวฟีเจอร์ Scam นะฮะ Scam Alert เตือนภัยกลโกง รับมือมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบออนไลน์นะครับ โดยที่มันเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ภายในแอปของ Whoscall ที่สามารถเข้าได้ผ่านทางแท็บการป้องกันและแท็บเตือนภัยกลโกง จะอยู่บริเวณแท็บด้านบนขวาของหน้าจอ ภายในจะอัปเดตฟีเจอร์รวมถึงข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงข้อมูลภัยกลโกงในรูปแบบต่างๆ บนแอปพลิเคชัน Whoscall แบบไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งเวอร์ชันฟรีและก็พรีเมียมนะครับ ใครสนใจก็ลองเปิดฟังก์ชันนั้นดูนะครับ วิธีเปิดก็คือเปิดแอป Whoscall ไปที่สัญลักษณ์ Protection คลิกที่ปุ่มข้อความเตือนภัยกลโกงด้านขวา กดเปิดแจ้งเตือนภัยแบบ Real Time แค่นี้ก็ใช้ฟังก์ชันนี้ได้แล้วครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
เป็นข่าวจากญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่าญี่ปุ่นเตรียมสร้างซูเปอร์คอม ฟูกากุนะฟูกากุ Next ระดับ Zeta Class แรงพันเท่า เผื่อใครไม่รู้นะครับว่ามีอยู่ไม่กี่ประเทศที่พยายามแข่งกันเป็นผู้นำด้านคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงระดับโลก หลักๆก็จะมีญี่ปุ่น จีน และก็อเมริกา โดยล่าสุดนะครับ ญี่ปุ่นเผยแผนการสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ Zeta นะอ่านว่า Zeta เนาะเครื่องแรกของโลก หากทำสำเร็จมันจะมีความสามารถในการประมวลผลอันล้ำสมัย ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก แต่ก่อนอื่นนะครับ ญี่ปุ่นจะต้องหาทางรับมือกับอัตราการใช้พลังงานมหาศาลที่ตามมาด้วยเช่นกัน ซึ่งในระดับ Zeta Class นะครับจะมีประสิทธิภาพในการประมวลผลมากกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ชั้นนำในปัจจุบันถึงพันเท่า โครงการนี้นะครับมีชื่อว่า Fugaku Next นะครับได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงศึกษาธิการวัฒนธรรมกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของญี่ปุ่น คาดว่าจะใช้งบประมาณในการสร้างมากกว่า 750 ล้านดอลลาร์ และคาดว่าจะพร้อมใช้งานเต็มรูปแบบในปี 2030 อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนจะสร้าง Zeta Class นะครับ ญี่ปุ่นต้องชนะความท้าทายเรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์นะครับว่าเครื่องจักรระดับเซตาที่ใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันอาจจะต้องใช้พลังงานเทียบเท่ากับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ 21 โรง แต่โครงการดังกล่าวนะครับวางแผนที่จะแก้ไขปัญหานี้โดยการนำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาใช้ รวมถึง CPU ที่ออกแบบเฉพาะ และระบบหน่วยความจำแบนด์วิดต์สูง ซึ่งจะช่วยลดอัตราการใช้พลังงานลงไปได้มากนะครับ อ่ะมาที่ข่าวของพวก smart กันบ้างนะครับกับ Smart Bubble e-Hybrid นะครับแท็กซี่พลังงานไฟฟ้าแล่นเหนือพื้นน้ำได้ อันนี้น่าจะเหมาะกับเรื่องน้ำท่วมในเมืองไทยตอนนี้ เห็นรถไฟฟ้ากันมานานแล้วนะครับ Tech Hub ก็อยากจะพาดูเรือไฟฟ้ากันบ้างเผื่อในอนาคตเราอาจจะต้องใช้เรือแทนรถ <laughs> เวลาน้ำท่วม บริษัทในฝรั่งเศสนะครับเปิดตัว Smart Bubble แท็กซี่น้ำไฮโดรฟอยล์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ซึ่งสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ถึง 7 คนพร้อมนักบิน 1 คนนะครับแล้วก็สามารถแล่นด้วยความเร็วสูงสุด 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็จะมีระยะการแล่นประมาณ 1.25 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เทคโนโลยีไฮโดรฟอยล์นะครับหรือปีกใต้น้ำเป็นเทคโนโลยีที่ถูกใช้เพื่อการยกเรือขึ้นเหนือผิวน้ำเมื่อแล่นด้วยความเร็วที่กำหนดทำให้ลดแรงเสียดทานระหว่างตัวเรือกับน้ำส่งผลให้เรือสามารถแล่นได้เร็วขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้นแล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือนจากคลื่นทำให้การเดินทางราบรื่นและก็สะดวกสบายมากขึ้น เมื่อบับเบิลเร่งความเร็วถึง 6 นอตนะครับหรือ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวถังใยคอมโพสิตของมันจะถูกยกขึ้นจากน้ำบนฟลอยด์คาร์บอนไฟเบอร์ 3 ชิ้นที่กางออกโดยอัตโนมัตินะครับ 1 ชิ้นที่ด้านหน้าและ 2 ชิ้นที่ด้านหลัง จากนั้นก็จะแล่นด้วยความเร็ว 12 นอตหรือ 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้เซ็นเซอร์ไจโรสโคปและเราก็ระดับความสูงเพื่อวัดมุมเอียงและก็มุมกลิ้งอย่างต่อเนื่องทำให้ตัวเรือเนี่ยมีความเสถียรคนเมาเรือแล้วก็ ที่เคยเจอปัญหาเรื่องเมาเรือก็น่าจะชอบสิ่งนี้นะพี่มิงว่า
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มากันติดๆกับข่าวนี้นะครับกับโดน kill switch นะครับรถ Cybertruck ติดปืนกลถูกสั่งปิดระบบจากระยะไกล ไม่ใช่ของขวัญนะครับสถานการณ์รัสเซียในสมรภูมิยูเครนยังคงดำเนินต่อไปไม่มีท่าทีว่าจะสงบง่ายๆล่าสุดนะครับทางผู้นำกองทัพเซเซนได้โพสต์คลิป Cybertruck รถกระบะสุดทนทานจากเทสลาถูกนำมาใช้ติดปืนกลเพื่อสู้รบแต่ต่อมานะครับเผยถูกอีลอน มัสก์สั่งปิดระบบจากระยะไกล รายงานจาก CNN นะครับเผยว่าผู้นำทัพเซเซนได้ใช้ Cybertruck ติดปืนกลบนหลังคาจำนวน 2 คันพร้อมถ่ายคลิปขณะนำไปใช้สู้รบในยูเครนด้วยพร้อมเผยชมว่าใช้งานได้อย่างคล่องตัวลุยเขตสู้รบบริเวณป่าของยูเครนได้ดีทีเดียวทว่าต่อมานะครับผู้นำทัพเซเซนได้ออกมาฟ้องว่าตัวรถถูกกดปุ่ม Kill Switch ปิดระบบจากระยะไกลคาดว่าจะเป็นฝีมือของอีลอน มัสก์พร้อมตำหนิการกระทำดังกล่าวอย่างรุนแรงเผยมันดูไม่แมนเลยทั้งนี้นะครับเขายังกล่าวด้วยว่าตัวรถ Cybertruck มาเป็นของขวัญด้วย ได้รับตัวรถของตัวนี้เป็นของขวัญซึ่งสวนทางกับอีลอน มัสก์ที่ต่อมาได้กล่าวใน X กับ Twitter ของตัวเองว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่แรกและมองว่ามันปัญญาอ่อนมากๆที่คิดว่าตนเองจะส่งมอบรถ ตัวรถถังไปให้นายพลรัสเซียเพื่อจะไปถล่มประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ข่าวแปลกๆ <laughs> อย่าไปคิดเยอะฟังหูไว้หูครับ อ่ะส่งท้ายกับข่าวนี้นะครับช่วยถ่ายทำหนังภาคต่อ 28 Year Later ถ่ายด้วย iPhone 15 Pro Max นะครับเป็นส่วนหนึ่งจริงๆที่ผ่านมา Apple เคยนำเสนอโครงการ iPhone ถ่ายหนังสั้นมาหลายเรื่องแล้วอย่างไรก็ตามนะครับตัว iPhone จำเป็นต้องมีอุปกรณ์เสริมมากมายเข้ามาช่วยด้วยล่าสุดนะครับพบหนังภาคต่อของ 28 Year Later ใช้ iPhone 15 Pro Max ในการทำบางฉากด้วย รายงานจาก Y นะครับเผยว่า Danny Boyle ผู้กำกับหนังซอมบี้ภาคต่ออย่าง 28 Year Later เตรียม iPhone 15 Pro Max จำนวนหลายเครื่องมาใช้ในการถ่ายหนังบางฉากซึ่งแต่ละเครื่องจะได้รับการดัดแปลงให้ใช้ร่วมกับเลนส์กล้อง DSLR Full Frame ได้พร้อมกับชุดอุปกรณ์เสริมอย่างดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ iPhone 15 Pro Max จะถูกใช้เสริมกับกล้องดิจิตอลระดับ Prosumer 4,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 132,000 บาทนี่เป็นกล้องหลักๆนะครับทั้งนี้ตัวหนังใช้ต้นทุนโดยรวม 75 ล้านดอลลาร์หรือ 2.5 พันล้านดอลลาร์นับเป็นการถ่ายหนังด้วย iPhone ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับอันนี้ แอบคิดนะพี่มีแอบคิดว่าสงสัยจะได้สปอนเซอร์แล้วเหมือนเป็นการโฆษณาให้ iPhone หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับที่ผ่านมานะครับมีหลายครั้งหลายเรื่องทั้งของ Skin Baker ของ Steven Spielberg ก็มีการใช้ iPhone ช่วยถ่ายมาแล้วซึ่งช่วยประหยัดต้นทุนการถ่ายหนังได้เป็นอย่างดีท้ายนี้ตัวหนังเรื่องนี้เป็นภาคที่ 3 ที่กำหนดฉายในโรงภาพยนตร์ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2025 ในปีหน้านั่นเองนะครับ เอาล่ะครับก็ หมดเวลาของสัปดาห์นี้และย้ำนิดหนึ่ง 28 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมอย่าลืมไปเจอกันที่งานคอมมะที่ไบเทคบางนานะครับตอนนี้ก็เก็บสตุ้งสตังไว้ให้ดีเดี๋ยวงานจะมีโปรโมชั่นแรงๆมากมายนะครับเวลาของสัปดาห์นี้สำหรับรายการหมดลงและไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม